เอาวันนี้โอเคครับมาพอกันอีกคลิปวิดีโอหนึ่งเนาะครับเนาะหลังจากที่เอาดินมาแล้วครับ ที่นี่ขี่รถมาพอดีพอดีครับ เห็นเกษตรกรเพิ่นกำลังเฮ็ดมอบมอบแมมแมมอยู่หั่นครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดินเอารถนี่ไปเอาดินสักก่อนครับแล้ววันนี้ผมก็สิถ่ายอยู่นี่แต่ว่าสิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งเกษตรกรเพิ่นเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังทำอิหยังกันครับ เอาโอเคครับวันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งเกษตรกรเพิ่นเฮ็ดอิหยังกัน พาพี่พาน้องแวะเล่นส้มเที่ยว โอเคครับ หลังจากหันก็ สิให้ดินรถเพิ่นไปเอาดินซะก่อน เดี๋ยวเฮาจังไปเอาน้ำเพิ่นอีกที่หนึ่ง เพราะว่า คลิปวิดีโอเมื่อกี้นี่ ไปบ่ฮอดหม่องครับ เพราะว่าเพิ่นเอาดินก่อน200 บาทเพิ่นดักทางเอาเลย <laughs> ดักทางเอาดินเลย200 บาทก็ว่าเป็นหยังครับก็ดีล่ะมี ส่วนมากก็คนสนใจดินเพิ่นก็ติดต่อจั่งซี้แหละครับมีเห็นดินเห็นรถ ดินแลนมาเพิ่นก็นั่น เอาโอเคครับบัดนี้ก็มาเบิ่งเกษตรกรเฮาบัดนี้ อันนี้เลี้ยงปลาเนาะ ปลาหยังเพิ่นเนาะอยู่เนาะ โอ้มันแท้เนาะบัดนี้เนาะ เอาบ่ทันได้อีหยังเท่าใดตัวนี้ เฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหยังอยู่น่ะ
ครับหาหญ้าครับ
ถางหญ้า เพิ่นสิเสียหญ้าว่าซั่นว่าเพิ่นเสียหญ้าอยู่พี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังอันนี้เกษตรกรกำลังก่อร่างสร้างตัวพี่น้องนี่ กำลังก่อร่างสร้างตัว ปลูกอีหยังนี่
ปลูกบักถั่วครับ
ปลูกบักถั่ว ถั่วหยังถั่วฝักยาวเฮานี่บ่
ครับแม่นครับ
ถั่วฝักยาว บ่แม่นบักถั่วนางตัวถั่วฝักยาวบ่
แม่นครับถั่วฝักยาว
บัดนี้สาเฮาเด้เลี้ยงปลาบ่
ครับเลี้ยงอยู่ครับ
เลี้ยงอยู่ ได้ปลาหยังเลี้ยงปลาหยัง
ปลาขาวกับปลานิลครับ
ปลาขาวกับปลานิล
ครับ
ขุดลึกอยู่บ่ล่ะนี่ ท่วมหัวเย็นมือตกลงไปว่ายน้ำบ่ได้นี่ปอดกระหม่องเล่นบ่ <laughs> เอาคือว่าใส่อยู่แปลงผักอีหยังอยู่ใส่อยู่หม้องใดแปลงผัก
หัวได้เอามาปลูกครับ
เพิ่งได้สิมาปลูก
ครับดินมันแข็งเลยเอาน้ำหด
อ๋อนี่พี่น้องเอ้ยขยันขันแข็งกันขนาดว่า เกษตรกรเฮา อันนี้ก็ ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเอ้ยติดต่อได้นี่อันนี้ก็ได้ สำหรับหนุ่มโสดสาวโสดเนาะครับเนาะติดต่อได้ เอาถามนะมีผู้สาวไป
บ่ครับ
บ่ทันมีว่าซั่นว่าโอ้ยเสียจวนเลย บ่ทันมีผู้สาวพี่น้อง มาเว้าได้เด้อพี่น้องไอ้ทักมาคุยได้ เอา Facebook อีหยัง Facebook อีหยัง
ไอ้คนโสดครับ
โอ้คนโสด Facebook คนโสดครับเสิร์ฟหาได้เลย Facebook คนโสด นอนหน้าบ่
บ่ครับ
บ่ได้นอน อันนี้ก็ กำลังก่อร่างสร้างตัวครับเกษตรกรเฮา เป็น วัยรุ่น ฮู้จักเฮ็ดฮู้จักทำครับ อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่ปลูกอีหยังนี่
ไอ้คะน้าครับ
ปลูกคะน้า อ๋อมื้อนี้ก็เป็นคะน้า เฮาได้เจาะบาดาลบ่หรือว่าน้ำธรรมชาติเองเลย
จออยู่ครับ
เจาะ
นี่
อ๋อนี่บ่เจาะ เอาเจาะนี่เฮาบ่ได้ มีปั๊มมีไดเลยแม่นบ่นี่
นี่ครับ ไอ้เอาไปไว้บ้านครับ
อ๋อ เวลาเฮาต้องการสิใช้เฮาจังเอามาไว้จังซี่บ่
ครับยามมันเสีย
อ๋อยามันเสีย <laughs> มีเหตุผลยามันเสียครับเพราะว่าปั๊มใดซื้อมาก็เป็นหน่อยบาทเนาะ ถ้ามันเกิดเสียหายมากอะ หาเงินซื้อใหม่ก็ยากครับ แล้วมองพุ่นได้บ่ปลูกของปลูกหยังบ่ลงไปพุ่น
ไอ้อีแม่ว่าสิเฮ็ดนาปังครับ
อ๋อเสียหน้าปัง อ๋อไอ้หน้าเฮามันเห็นหน้าปังได้อยู่บ่
เพิ่นกำลังเว้ากันอยู่ครับว่ามันเครื่องมันนี่ได้บ่เครื่องมันใช้ได้บ่บุ
เครื่อง
เครื่องสูบน้ำมาจากน้ำคลอง
อ๋อน้ำคลองเอามาจากไสซี่บ่
ครับ สี่ครับ
อ๋อซี่ พูนบ่อนพุ่นมันสิเป็นซี่พี่น้องไปทางพุ่น เป็นซี่เพิ่นก็สิเอาน้ำมาจากคลองนี่ครับเข้ามานี่
มันค่าเว้ากันอยู่ครับบ่ได้
อ๋อเพิ่นกำลังข้าวเว้ากันอยู่ถกเถียงกันอยู่
ครับ
จักสิได้เฮ็ดหรือว่าบ่ได้เฮ็ดจังซี่บ่
ครับแม่นครับ
คันเบิ่งแล้วน้ำมันน้อย มันบ่พอมันก็สิบ่ได้ปล่อยน้ำมาให้นอนบ่
แม่นครับ
เอาคือได้ยินว่าสิอันสูบไอ้อิหยังสูบสาบ่ สูบหนองบ่
ครับแม่นครับ
สูบบ่
ไอ้นี่พอว่าปีใหม่ว่าหมู่อะไรมาสูบครับใส่ปีใหม่พะนะครับ
อ๋อสูบใส่ปีใหม่
ครับ
ปาดสูบน้ำออกนี่ว่ามันน้อยเด้นี่ เบิดมือนี่สูบเบิดว่านี่
หลายครับ
หลายอยู่เนาะ
ครับ
นี่ครับเป็นบรรยากาศของไอ้แถวอำเภอโกสมพี่น้องอำเภอโกสมบ้านชิงแข้ง บ้านชิงแข้งนี่ครับก็บรรยากาศโดยรวมกับประมาณนี้ครับ ทีมงานของส.ใจเย็นเฮาก็ไปทั่วทีปแล้วครับแต่ว่ามีงานให้เฮ็ด มีงานเฮ็ดหม่องใดก็ไปบ่หั่นล่ะเอากันห้ามือลงหั่นเด้มือลงสายเฮ็ดจังได๋ลอยน้ำเป็นบ่นั่น
น้อยเป็นเนี่ย
เด้แม่นบ่บ่เป็นจอมลงหั่นเด้ โอเคครับก็โดยภาพรวมที่เกษตรกรเฮาเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือว่าเป็นความมันความขยันอยู่ครับ นี่ครับเพิ่นก็ กำลังสิมาเฮ็ดครับกำลังสิมาเฮ็ดก็ล่างสร้างตัวเพราะว่าไปเฮ็ดงานบ่อนอื่นก็บ่คืออยู่บ้านเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดงานบ่อนอื่นก็บ่คืออยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่ซองเฮาก็โอเคอยู่ครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขึ้นมาพอได้ปลูกพอได้ขายพอได้อยากได้กินครับก็มีเป็นความสุขของบ้านๆเฮาครับ ยังโสดเด้อพี่น้องยังโสด วันนี้เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปไอ้เบื้องทีไอ้เบื้องรถดำครับกำลังมาคนควนกรุ๊ปที่มาอยู่บนครับเนี่ย สีพาไปเบื้องไอ้ที่ว่าหม่องถมครั้งแรกนะครับหม่องถมไอ้ที่ว่ามันเป็นสวนมันปลามันอีหยังนี่แหละผมก็บ่เคยไป นี่กำลังมาแล้วล็อกกี้ล็อกกี้ครับ โอเคจอดจอดจอด จอด เสียงนี่โอ้ได้ใจแท้ว่าเสียง สุดยอด โอ้ย ไม่ได้ขับรถฮะ เนี่ยก่ะ
เวกครับ
บักเนี่ยก่ะ
เวก
บักแฟง
ได้บอกว่าหันละ
อ๋อไอ้บอกว่าหันบ่
ครับแล้วลูกพี่ก็ครับ
อ๋อ อันนั้นเป็นผู้ใดนั่น
ลูกพี่ก็ถามว่าเงินเฮาบ่นี่
โอ้ยยังอ่ะ
รับจอบ200นี่แม่
เขาแก้บ่นั่น
เออ
โอ้เขาแก้
สิไปเอามา200สิไป
<laughs> ไปส่งเมื่อกี้เนี่ย200แล้วนะ
โอ้โหหนาที่หมดอ่ะ นี่ไปเร็วมากเลยเนี่ย
ก็จะไปเร็วมาเร็วแท้เลย เห็นไหม ยืนเขาเอาแหละแกเกิดได้นั่น นี่ยังจอดมั้งนะ
ตัว
เอา
ตัว
นี่ยัง เอาตัวฉีกน้ำตัว
เออ
เอาตัวใส่ตัว เอาเฮามาบอกเพิ่นเลยบ่ เขามาสร้างว่าแต่ กีกนี่กีกนี่ กีกนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยส.ใจเย็นเฮาเนี่ยธรรมดาเลยเนี่ย
เราก็ต้องใจเย็นนะเงินเนาะเงินก็ต้องใจเย็นนำ
เขาแก่บ่ฮู้จักมาเมื่อกี้เนี่ย เขาแก่ส.ใจเย็นบ่ฮู้จัก ว่าดีละเขาแก่สิไปเบิ่งวิดีโอบัดนี้ล่ะ เขาแก่ไปเบิ่งวิดีโอบัดนี้
โอ้ยจงขาเลยตอนนี้โอ้ตายแล้ว
เขาแก่ไปเบิ่งอีสานบ้านสวนป่าแสงขึ้น200มาสิว่าอีกแล้ว ตัวบ่ได้เด้อบัดนี้
ซื้อขนมแล้ว
เอาโอเคครับเอากลับไปต่อเอา
โอ้ นี่เพราะเขาว่าว่าความลับมันไม่มันปิดบังบ่ได้
เว้าร่วมว่ามัน ความลับปิดบังกันบ่ได้เลยบ่ โอ้ยมันก็ว่าสิปิดบังจบเกียร์ เดี๋ยวคลิปตัวนี้ก็สิออกให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วครับ เอาว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยังเพราะว่าก็ เพิ่นก็บ่ได้ติดใจอิหยังมากมายดอกเรื่อง เงินเลี้ยงข้าวนี่ครับเพราะว่ามันก็ซอยก็เย็นอยู่แล้ว
แม่น แม่นคนเงินคนไกล ร้านเจ้าของนี่ล่ะมุมยิ้มหน้าเจ้าของ
บ่เป็นคนอื่นคนไกล เอาไปนี่กันนะมีคนลัดทางอีกเด้
แล้วก็บ่ต้อง นั่นแล้วไปเลย
อ๋อ
เดี๋ยวสิบ่ได้งาน
บ่ เอาคนลัดก็เทให้เพิ่นจังหน่อยเดี๋ยวเขาก็กี่ไว้ก็
บ่ กินตรงนี้พอแล้วจะกินได้แล้วเพิ่นสิฮู้โต
เอาส่ำนี้ก็พออ่านว่า
พอเปล่าพอนี่แหละพอเจ้าของมีเงินซื้อขนมกินแหละ
เอาปากพอ พอได้ซื้อขนมข้าวต้มเนาะ
แม่นแต่ทุกมื้อเพิ่นบ่ได้ให้ทุกมื้อเด้ออกเป็นวิกเป็นวิกจังซี่เด้
เออ
เบิกก็เบิกยากเงินมันบ่ได้ง่ายเนาะ
ว่า เอา
ขอใจเย็นเงินนี่มันต้องเย
อ๋อเย็นๆว่ะ
็น เอารับจอบนำมื้อนี้นะเย็นๆคือกันอันนี้ก็เลย
สิเบิกแต่ละเที่ยนี่โอ้เดี๋ยวก่อนจะฟ้าวแม่นบ่
เงินบ่มีส่งงวดรถเก็บไว้ก่อน
เงินไปซื้อรถน่ะ
เย็นๆเออ
ใจเย็นๆจังซี่บ่
แม่เฮาก็รับจอบจังซี่ล่ะ
อ๋อ เฮาก็ต้องอาศัยจังซี่เห็นบ่
แม่นเย็นๆคือกันอันนี้ก็เลย
โอเคครับส่วนเย็นกับส่วนเย็นไอ้ส่วนบ่เย็นก็เอาไว้สักก่อนเฮา อันนี้ก็เข้ามาในหมู่บ้านชิงแข้งเนาะพี่น้องซะว่าคันพี่น้องที่อยู่หมู่บ้านแถวนี้ก็สิรู้จักอยู่ครับอันนี้ก็คือเป็นในหมู่บ้านชิงแข้งนะครับ หมู่บ้านชิงแข้งนี่เพิ่นก็ เป็นหมู่บ้านที่
บ่หลาย
เจริญรุ่งเรืองอยู่นั่นบ่
แม่น
ที่เจริญรุ่งเรืองอยู่มีอนามัยมีหยัง
มีฮอดสวน ลอยฟ้าสวนเฮ็ดเกษตรกรเฮ็ดปลูกผักเฮ็ดหญ้าขาย
อยู่บ้านชิงแข้งบ่ ครับ มีอนามัยมีอันนี้พร้อมเนาะ
ผัก
ปลูกผักปลูกหญ้าได้ครับ นี่ครับเดี๋ยว
ขายก็ได้
พาพี่พาน้องชมถนนหนทางในหมู่บ้านนำครับ ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะประมาณนี้ เพิ่นไอ้เฮาเอาไปเท วางชีวิตวางคลิปที่แล้วไหม เฮาเอาไปเทเพิ่นว่าเอาดินคือเปียกแท้ว่าซั่นว่า เอาดินคือเปียกแท้ว่าซั่นว่า
แม่นบ่
เออสิตอบเพิ่นว่าไดว่าดินคือเปียกแท้ตอบว่าได
อยู่ในสาเนาะมันบ่ได้แห้งเนาะเป็นน้ำมันเขา
เออเออ
สูบน้ำมาเฮ็ดนาปัง
อ๋อ
น้ำสูบออก
อ๋อน้ำสูบออกที่หน้าปัง
แม่นมันสูบบ่ทันได้ฮอดเดือนอยู่ มันได้เป็นขี้ตม
อ๋อ อ๋อบ่ได้ขี้ตม ก็เลยว่า ก็ดีอะไรไอ้พ่อไอ้ เฮาบ่ต้องไปหดน้ำยากก็แน่นเลยซั่นดอก
เออคืออยู่หั่นแม่น
คืออยู่นั่นว่า
แม่นนี่คืออยู่
อ๋อนี่ว่ะ
ว่าแม่นนี่ล่ะนี่ล่ะ
อ๋อนี่พี่น้อง อ๋อ ผู้ใดนั่น ผู้ใดนั่น
พอหัวหน้า
พ่อใหญ่หลาน
แม่นพอหัวหน้า
อ๋อพ่ออันนี้นี่พ่อเฒ่าของเฒ่าแก่บ่เนี่ย
พ่อเฒ่าหัวหน้า ของเฒ่าแก่
เอาเพิ่น
เอาลงก่อนลงก่อน
สิถม ฮะ
ลงก่อน
ลงก่อนบ่
เออลง
เอาโอเคครับเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวลงก่อนซะก่อนพี่น้องเบิ่งซะก่อนเพิ่นสิจังได๋ทำจังได๋กัน โอเคครับเดี๋ยวอันดับแรกไปหวัดดีอัน พ่อเฒ่าของหัวหน้าก่อน พี่พ่อ หวัดดี หวัดดีครับหวัดดีหวัดดี เฮ้ยมันบ่ล่มดอกเว้ยเนาะดินแข็งๆแก่นๆอยู่ โซ่เพื่อว่าดินมันสิล่มพะนะ เบิ่งว่าสิไปเทใส่ เทแถวนี้บ่ เอามันเอาเพิ่นสิเทเฮ็ดอิหยังเนาะเนาะ ไปนำเบิ่งพี่น้องนำเบิ่งซะก่อน อ๋อถมอีหยังเฮ็ดอีหยังเนาะ โอ้ถมพุ่น คือถอยไปไกลแท้เนาะบาดนี้ เอาโอเคครับมันไงครับผมซ้ำนี้ก่อน เขายืนซ้ำนี้ล่ะ เดี๋ยวยางไปจังหน่อยยางไปจังหน่อย เอาคือเท จังสี่เทนี่มันกับบ่นอนรถตัวนี้นะ เทเฮ็ดอีหยังเนาะฟ้าไอ้เพิ่นเฮ็ดเทถมอีหยังเนี่ย
นี่จัดหัวเลย
อ๋อเท
เรียกไป
อ๋อเทยันหัวไว้ อ๋อ
หัวเป็นอย่างหัว โอ้ดีนะคุณผู้ชม
อ๋อดีนะคุณมันสูง เพิ่นเลยจะเทมายันนี่ไว้
ไอ้หมอคนมันเรียกเนี่ย
ประมาณจักรถอ่ะ
ไม่ที่
ประ
กินก็อีแปด200รถที่บอก
200กว่ารถ
คุณก็นี่คุณกว่า เดี๋ยวแบบ เรื่องอะไรว่าแบบนี้ก็
ต้องขึ้น
เอาตอนนี้อะไรไป
นี่ยัง อ๋อมีตัวขี่ความป่ะ เอาขึ้นเอาทิม
แล้ว
อันนี้แล้ว
เออ
อ๋อ วันนี้ขี่ไหมวะวันนี้
ไม่
เอาแหวน
เอา
เดี๋ยวไปก่อนเอาเงินก่อน
อ๋อ
ผู้ใดฉีกก่อนแบบนี้
ผู้ใดใส่ขี่
เป็นไงอยู่บ่
ก็อยู่ว่า
อีพอเป็นคนขี่ตัวป่ะ
ทำงาน บอกผู้ใดครับบอกแต่ง
กันไปมันนี่ก็ทำเรื่องคน
นั่นแหละก็อยู่เรื่องบอกแต่ง
ที่มันคนเดียวกันมึง
เอาให้มันสองใบได้ผู้หันบ่ได้กองว่า หัน หนึ่งสองแล้วก็
เพิ่นกำลังปรึกษากันเรื่องอันนี้อยู่ครับ
สาม ใบ แต่นี่เป็นของผมเข้าใจว่า
เรื่องขี่ตัว
เดี๋ยวว่าหันบ่ได้ตัว มาเกี่ยวที่สองสองใบ
คือกำหนดกฎเกณฑ์
หรือจังนี่
เป็นเที่ยวป่ะ
แต่แรกผมบ่ได้เดี๋ยวสอง ที่นี่ แต่แรกที่ลงหัน
โอ้
เดี๋ยวสองที่ลงนี่
คือพอปีสองคนเลย
ผมเคย
กันเดียวกันไหม
ของบอกเว่เลย
แยกกัน
โอเคว่าเข้าใจตรงกันแล้วป่ะ
ตอนนี้บอกแจ้งมานี่ที่
สองแผ่น
สองแผ่น
เที่ยวที่ของผมเที่ยวเดียว ไปกับพี่
เข้าใจบ่เนาะบ่นี่เนาะ ว่ามัน
นี่ของกันที่ ที่จับกันด้วยเห็นปะ
อ๋อ แมน
เข้าใจบ่เนาะบ่นี่เนาะ
สองใบแล้วผมถือก็เลยนะ ง่ายดี ได้แหละถือกัน บอกเว่มากอยู่เบอร์ที่สามเลยมั้ง
ที่สามมัน
ผมหน้าเป็นเบอร์ที่
แล้ว
รถคล้ายๆกับรถคันหนึ่งเลข
นี่ผมเอาไว้แล้วนี่
โอ้ย
แบบน้ำเขียว
ก็จะดี
โอเคเข้าใจกัน
ผมหน้ากับสี่ใบเดียว
ก็นี่แหละมูดกินปลาอยู่นะ
ฮะ
มูดกินปลาอยู่นะ
มื้อน จักแล้วมื้อใดก็สั่นกินปลา จะกินกันมื้อใดกินปลา มื้อนมื้อนบ่
ดอกแต่ว่าเดี๋ยวไม่
อ๋อ ถ้าผมได้อยู่เดี๋ยวผมสิมากินน้ำ เพราะว่าผมสิได้ไปจังหวัดบุรีรัมย์อยู่
คือว่า
ก็บ่ฮู้จักเพราะว่าผมไปเรียงธุระก่อน มื้อถ้ามื้อผมได้มาเดี๋ยวพาพี่พาน้องมาไลฟ์สด เอาโอเคนะครับเนาะนี่กลับก่อนไปก่อนมาเนี่ย โอ้ยมันน้ำเลื่อนจังหน่อยนะ มันน้ำ จะฟ้าหักพวกมาไล่ปะนั่น โอ้ย อันนี้รถไถ ผู้ใดเนี่ย อ๋อเพิ่นเอาไว้ไถบ่
ของคนในบ้านนี้
อ๋อเพิ่นสิเอามาอัดบ่นี่อัดไอ้
ไล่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 ไป
อัดรอกำแพงนี่ว่า
ไล่ไล่ไปหอดคุณ
อ๋อ
ไล่ไล่ไล่ออก
อ๋อจักเที่ยวกระซังมันบ่
แม่
แต่ว่าเอาจนว่าพรบ่ อ๋อ โอ้ยให้รถเพิ่นปรับ ทางจังหน่อยนึง
นี่ถือว่าดีเติบเลย
ดีบ่เนี่ย
ว่ามาเลยเรื่องแบบนี้เป็นลักษณะเลย
อ๋อครับโอ้มันเป็นร่องมันพี่น้องเป็นร่องมัน ให้รถไถเพิ่นมาปรับร่องมันในรถไอ้ ของไอ้เฮาแล่นได้ง่ายๆจังหน่อยนึง มันสิโค้งเคียงโค้งเคียงกันหน่อยนึงเด้อพี่น้องเอ้ย เอาวันนี้พี่น้องเอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวไอ้ คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับพี่น้องจังไดก็ได้ติดตามกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอเคครับสวัสดีครับ